สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบภาพถ่ายของ 2 รุ่นกันนะครับ ระหว่าง S23 FE นะครับ ซึ่งเป็นเรือธงที่ห้อยท้าย FE ก็คือเรือธงรุ่นล่างสุดนะครับแบบห้อยต่ำสุดเลย ในราคาที่จับต้องได้มากที่สุดนะครับ ก็คือประมาณ 25,000 อันนี้ราคา max สุดแล้ว 25,900 นะครับ2 GB ส่วนตัว 128 จะอยู่ที่ 22,900 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ 22,000 ซื้อได้อะนะตัวนี้นะ แต่ว่า S23 นะครับก็จะเป็น S23 รุ่นปกตินะครับ ซึ่งหลายคนจะทราบดีอยู่แล้วว่าโมดูลกล้องของ S23 นะครับ3ตัวกับ S23 Plus มันเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้น 23 Plus สามารถจะเอาของ S23 มาเทียบเคียงในคุณภาพกล้องได้เลยแบบ 100% เลยนะครับอ่ะผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยเราถ่ายภาพเนาะหลายสถานการณ์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่มีแดด Indoor Outdoor และกลางคืนด้วยนะมันจะมีความต่างค่อนข้างจะพอสมควรอยู่สำหรับตัวผม แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ต่างกันมากนะครับ S23 FE นะกับ S23 ระยะเลนส์มันเท่ากันที่มันแนะนำมาคือ 3 ระยะนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดจอของตัว FE ให้ดูนะ ว่าระยะมันจะเท่ากับรุ่นพี่นะครับ ก็คือเนี่ยครับระยะอยู่ที่ 0.6 1 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วก็สามารถจะปรับทุกๆอย่างเนี่ยได้ 50 ล้านอะไรพวกนี้ได้เท่ากับรุ่นพี่เลยนะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ S23 FE มีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอบอกว่าเราไม่ได้แบบมาเรียกว่าปิดกั้นอะไรของ FE นะ แต่ว่าความสามารถของกล้องที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ทำได้แบบที่เห็นในวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ โอเคนะครับสำหรับภาพถ่ายของทั้ง 2 รุ่นนี้นะ คือวิดีโอเราไม่ได้ถ่ายมาในช่วงหลังๆ เหตุผลอยู่ประมาณนี้ว่า 1 วิดีโอเวลาเราจะถ่ายในสถานที่ที่แบบสวยๆหน่อยอย่างเงี้ยอย่างห้างอย่างงานอะไรพวกนี้มันจะมีคนติดเข้ามาค่อนข้างจะแทบทุกครั้งนะครับ แล้วก็พอถ่ายระยะสั้นเนี่ยมันจะไม่เห็นอะไรเลย คือวิดีโอเนี่ยอย่างน้อยก็ 10 วินาทีอะที่พอจะเห็นอะไรได้บ้างนะครับ สถานที่ที่มีคนก็ต้องเบลอใบหน้า ซึ่งการทำวิดีโอมันจะยากมากๆนะ แล้วก็ process มันเยอะ 2 คือเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นตลอดอะทีมงานเราทำงานยาก แล้วก็คุณก็จะได้วิดีโอที่มันเบลอหน้ามา ผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่ทำวิดีโอไปเลยดีกว่า ถ้ามีโอกาสค่อยมาว่ากันนะครับในบางรุ่นค่อยว่าไปนะกรณีท่องเที่ยวท่องเที่ยวมันก็จะไม่เห็นเรื่องของ motion ของคนหรือของการเคลื่อนไหวไงซึ่งก็นั่นแหละเนาะเราก็เลยเลือกเอาภาพมาอย่างเดียวนะครับ ซึ่งภาพมันจะบอกอะไรได้บ้างแล้วแหละ เพราะว่าเลนส์ก็เลนส์เดียวกันในการทำวิดีโอนะครับอ่ะสำหรับ S23 FE กันก่อนในวิดีโอนี้นะ คุณจะเห็นได้ว่าภาพของ FE จะมีอาการเหลืองน้อยกว่า S23 ก็เป็นดังนั้นนะครับก็เป็นแบบที่คุณได้เห็นในวิดีโอของเราเลยนะ ต้องบอกว่า S23 FE อ่ะโทนภาพจะคล้ายกับ A54 นะครับ แล้วก็รุ่นที่ติดเหลืองน้อยลงคือ A24 กับ A34 มั้งนะ ที่ผมรู้สึกว่ามันติดเหลืองน้อยลงนะ คือ Samsung เขาใช้ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าทำ AI แล้ว Auto HDR เข้าด้วยกัน โดยสีที่เราจับได้หลักๆอ่ะคือสีขาวอมเหลืองอ่อนๆ เพื่อให้มี brightness ที่ดีขึ้น HDR ที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วน S23 คือเรือธงจริงๆล่างแต่โน้ต20เลยพวกนี้แหละ มันติดเหลืองมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่าใส่ความขาวปนเหลืองเพิ่มมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องของโทนภาพผมขอปลอไว้ว่าผมจะไม่แตะมาก เพราะว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้ มันมาแค่นี้เลยนะครับ ก็อาจจะต้องไป drop ในซอฟต์แวร์ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่คุณจะเห็นในวิดีโอของเราที่โชว์ภาพถ่ายเนี่ยนะ จะพบว่า S23 FE เนี่ยมันมีรายละเอียดของภาพในเลนส์หลักก่อนนะ เลนส์หลักนะ สู้ S23 ไม่ได้ในเรื่องของความคมชัดนะครับ อันนี้อย่างแรก detail นะครับ ถ้าเกิดเป็นเลนส์ปกติเนี่ย ระยะกลางอาจจะได้อยู่กลางภาพเนาะอาจจะได้อยู่ แต่ว่าพอเลยขอบไปจะเริ่มหายบ้างเล็กน้อย แต่พอเป็น Ultra Wide กล้องตัวบนสุดเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะสู้ Ultra Wide ของ S23 ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสเปคกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ทราบ แต่ผมพอดูสเปคแล้วผมก็พอทราบว่าสเปคกล้องของ FE อ่ะมันคล้ายๆตัว FE ตัวเก่านะครับก็คือ S21 FE คุณภาพของ 2 ตัวบนล่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมากนัก คือมันดีกว่า A แหละต้องบอกว่าดีกว่า A แต่ก็ไม่ดีมากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น Ultra Wide มันระดับที่ว่าใช้ทำงานได้ พอๆกับเจ้าตัวเลนส์หลักเลยเลนส์หลักดีกว่าเยอะแน่ๆ แต่ว่ามันก็ทำงานได้ทั้งคู่ Ultra Wide ตัวนี้ถ้าขึ้นจอก็อาจจะอายนิดนึง ตอนนี้เลยตามตรงนะ ถ้าเกิดบางภาพที่แบบเอ้ยจะต้องถ่ายภาพซูมมาเนี่ยถ้ามันอาคารสมมติว่าคุณรับเหมาก่อสร้าง แล้วคุณต้องการไปถ่ายโครงการเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงว่า Ultra Wide อันนี้อาจจะไม่ work นะครับส่วนเลนส์ซูมนะเลนส์ซูมของ S23 FE ผมว่าไปได้และโอเคเลย คือมันไม่เรียกว่าไม่ ไม่คมชัดโดดเกินไปนะครับซึ่งต่างกับ S23 ที่มันมาดีทั้ง 3 ตัว ต้องเรียนตรงๆอย่างนี้เมื่อเทียบกัน 2 รุ่นนะ S23 มีความคมชัดมีสีที่ดีกว่านะครับมีสีที่ตรงกว่าในเรื่องของความสว่างเช่นพระพุทธรูป หรือว่าจะเป็นรูปของอาคารสถานที่ที่ผมถ่ายมาเนี่ยเรื่องสีตรงกว่า S23 อาจจะมีสี over หน่อยๆ ในเรื่องของป้ายอักษรเช่นอักษรสีแดงอะไรประมาณนี้นะก็เรื่องของอาหารนะครับมันจะมีสี over ขึ้นมาจากเดิมนิดนึง แต่โดยรวมนะผมว่าความตรงของจริงนะถ้าเอา outdoor นะ S23 ตรงกว่า S23 FE FE อาจจะเอาการ drop เล็กน้อยนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแม้แต่ Xiaomi เขายังเพิ่ม brightness เลยเห็นไหมเพราะการเพิ่ม brightness ภาพทำให้ภาพมันไม่มืดเกินไป เพราะว่าการที่เอาจาก original ของกล้องมาเลยมันอาจจะมืด อันนี้คือสิ่งที่เราได้ทราบกันแล้วเนาะว่าทำไมซอฟต์แวร์มือถือถึงชอบเพิ่มความสว่างของภาพกันจังเลย ก็เพราะอันนี้แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณเห็นว่า 2 รุ่นนี้ต่างกันแค่ไหน แล้วก็พอใจในรุ่นไหน เพราะว่าเงินที่มันจะต่างกันของ 2 รุ่นนี้ในการซื้อถึง 8,000 บาท ถ้าคุณบอกว่ากล้องสำคัญสำหรับคุณ คุณรับได้ไหมกับ FE ถ้าคุณรับได้คุณซื้อไปเลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกเลยว่าอย่างตัวผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้เจ้า S23 เนี่ยมันมีความคมของภาพแบบใบไม้มันลอยกับหลังใบไม้ชัดเจนมาก อันนี้คือสิ่งผมรู้สึกแล้วผมรู้สึก proud กับ S23 มากกว่า เช่นผมเอาไปทำงานหรือขึ้นจอทีวีใหญ่ Presentation อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจบกว่า ผมก็เลือก S23 เนาะส่วนตัวผมเลือก S23 แน่ๆ อันนี้บอกเลย แต่ว่าถ้าหลายๆคนบอกว่าเอ้ย S23 FE มันพอแล้ว โอเคแล้วก็ตามที่คุณตัดสินใจได้เลย เพราะว่ามันก็อยู่ที่การใช้งานแต่ละคนนะครับ คลิปนี้ก็ให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกัน ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ